สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักของชาวราศีเมษนะคะ ก็เป็นการดูแบบภาพรวมเนาะ ก็จะเป็นตั้งแต่วันที่ สิบห้า นะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ เมย์จะขออนุญาตปรับเปลี่ยนในเรื่องของเวลาในการดู แล้วก็ระยะเวลาด้วยนะคะ เมย์จะพยายามทำให้ครอบคลุมที่สุดทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะ ใครที่อยากรู้ตัวเองอยู่ราศีอะไรนะคะ ช่องของเมย์แบ่งวันที่ตามฝั่งตะวันตก เรียนต่างๆ ไปศึกษารายละเอียดกันได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เพราะว่าเมย์ให้รายละเอียดของราศีไว้แล้ว แล้วคณาดูได้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ โอเค มา ไม่ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มกันเลยนะความรักของชาวราศีเมษช่วงวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ความรักของชาวราศีเมษช่วงวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไร Two of Cups นะคะ The Chariot ว้าว The Empress นะคะ Six of Cups นะคะ อ่า Eight of Swords เนาะ The Sun เมย์บอกเลยว่าเป็นไพ่สองถ้วยแล้วขยายด้วย The Sun เนี่ยเมย์บอกเลยว่าสวยงามมากนะคะ um, Seven of Wands นะคะ The Star Queen of Wands นะคะ แล้วก็ Page of Cups คนโสดคะ มีโอกาสที่คุณจะได้พบคู่ของคุณ ถ้าคุณรอคนเก่านะคะ ให้กลับมามีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกันนะคะ คู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันนะคะ เป็นคนที่มีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าคุณคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วคนเก่าคุณมีระยะระยะอ่ามีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องก็มีโอกาสนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะดูเด <laughs> ดูดีเป็นพิเศษนะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ Two of Cups กับ The Sun ก่อนนะ มีขอขออนุญาตอธิบายสองใบนี้ก่อนความรักความสุขคู่ครองนะคะ ความสมหวังในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ ความสุขเห็นไหม Two of Cups กับ The Sun ขึ้นมา ถ้าคุณโสดมานานยินดีด้วยนะคะ คุณจะได้เจอคนที่เป็นคู่ของคุณที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันมีความสุขจริงๆ มีความสุขมากๆ มีโอกาสที่เขาจะเดินทางท่องเที่ยวมาหาคุณ ก่อนหน้านี้จะมีปัญหาเรื่องของระยะเวลา เอ้ย ระยะทางนะคะ ที่เป็นเป็นปัญหาพอเป็นไพ่ The Chariot กับไพ่เจ็ดไม้เท้าขึ้นมานะคะเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เท่าที่เมย์ดูตอนนี้มีโอกาสที่เขาจะเดินทางมาหาคุณ ถ้าคุณโสดอยู่นะคะ มีโอกาสจะได้เจอความรักที่เป็นคนไกล ชาวต่างชาติได้นะคะ หรือเป็นคนไทยที่อยู่คนคนละต่างจังหวัด หรือคน หรือคนที่อยู่ต่างประเทศได้เหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าความรักดี ไม่ <laughs> รู้จะพูดยังไงนะ ไพ่สวยมากนะคะ ไพ่ The Empress กับไพ่ The Star ขึ้นมาเป็นไพ่ Major Arcana ทั้งสองใบเป็นคนที่ทำจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสมบูรณ์แบบในเรื่องของความรัก ถ้า เป็นช่วงที่คุณจะได้เจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าหัวใจคุณอิ่มฟูอีกครั้งหนึ่ง เป็นช่วงที่เวลาที่ดีมากๆที่คุณจะได้เจอคน คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเต็มนะคะ คุณเต็มจริงๆในเรื่องของความรัก Six of Cups กับ Queen of Wands ขึ้นมานะคะ ถ้าไม่ใช่คนเก่าของคุณ คนคนนี้เขาเป็นเคย คุณกับเขาเคยมีกรรมร่วมกันในอดีตนะคะ แล้วกลับมาเจอกัน น่าจะเป็นคู่เก่าคุณเป็น past life relationship ได้นะคะ แต่สิ่งที่มันมีตอนนี้ที่เป็นปัญหาไพ่แย่นะ มีแค่ใบเดียวก็คือ Eight of Swords คือคุณอาจจะมีในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการเปิดใจนะคะ ในเรื่องของการรับใครสักคนหนึ่งเข้ามา การตกหลุมรักสำหรับคุณมันอาจจะเป็นเรื่องยากหรือคุณกลัวที่จะเสียใจ แต่ไม่บอกเลยว่า ถ้าคุณได้เจอคนนี้นะ คนคนนี้จะทำให้เป็น จะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณจะเปิดใจได้อีกครั้งหนึ่ง อะไรที่คุณเคยมีในใจคุกที่คุณเคยขังตัวเองไว้เพราะคุณกลัวที่จะตกหลุมรักน่ะ มันจะไม่มีคนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเปิดใจอีกครั้งหนึ่ง เพราะมีโอกาสสูงมากที่คุณจะได้เจอคู่จริงๆของคุณนะ ชาวราศีเมษนะคะ อาจจะเป็นคนที่เอ้ยอ่อนกว่าคุณได้นะคะ Page of Cups ขึ้นมา คนคนนี้เขาจะมา offer ความรักให้กับคุณ มา offer มิตรภาพดีๆให้กับคุณนะคะ เมย์บอกเลยว่าจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกอิ่ม แล้วก็เติมเต็มมากๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ส่วนคนที่มีคู่ก็เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้เหมือนได้กลับมาย้อนอดีตในเรื่องของช่วงเวลาดีๆร่วมกัน บางคนอาจจะได้กลับไปสถานที่เดิมๆที่เคยเจอกันนะคะ เป็นอะเหมือนเป็นช่วงที่คุณทั้งคู่อะค่ะ อาจจะมีทริปหรือมีอะไรก็แล้วแต่ กลับไปทำอะไรนะคะ หรือกลับไปสถานที่เดิมๆ อาจจะเป็น ไปร้านอาหาร อ่า ร้านแรกนะคะ ที่เราเคยไปเดทกัน ที่เราเคยไปทานข้าวกัน แล้วก็ได้ energy หรือสิ่งที่มันดีขึ้นเนี่ย energy เก่าๆที่เหมือนคุณ เหมือนคุณได้กลับมาจีบกันอีกครั้งหนึ่ง ช่วงเวลาดีๆ มันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าไม่ว่าคนโสดหรือคุณมีคู่ ความสัมพันธ์คุณจะ มันจะเป็นช่วงที่ตลบอบอวลไปด้วยของความรักนะคะ energy ที่ไม่ได้จากไพ่คือดีอ่ะ คือไม่รู้จะพูดยังไง คือมันดีมากจริงๆนะคะ มีโอกาสได้เดินเดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน บางคนอาจจะตัดสินใจซื้อรถร่วมกันนะคะ หรือว่า มีแพลนอะไรที่จะพัฒนาขยับขยายนะคะ ในเรื่องของที่อยู่ เรื่อง เรื่องของรถ เรื่องของ อะไรที่มัน ที่มันดู มันดูจะทำให้มีความสุขในอนาคตได้มากขึ้น มีความมั่นคงในอนาคตที่มากขึ้นนะคะ ไพ่ The Empress กับไพ่ The Star ขึ้นมา ถ้าคุณคิดหรือหวังเรื่องของการมีบุตร มีโอกาสที่คุณจะมีบุตรนะคะ หรือมีลูกได้ มีโอกาสที่จะสมหวัง เอาง่ายๆ คือเป็นช่วงที่ ความสัมพันธ์ความรักแบบ โอ้โห อะไรที่มันเคยตายไปแล้วมันกลับมาใหม่นะคะ ส่วนคนที่ยังรอคนเก่าก็เหมือนกัน ถ้าคุณกลับมา มีโอกาสที่คุณจะกลับมาคบกัน หรือมีโอกาสที่คุณจะมาปรับความเข้าใจกัน แล้วมันเป็นความรักที่มันดีมาก เป็นช่วงเวลาที่เหมือน เหมือนกลับมาเป็น สิบสี่ ครั้งหนึ่ง เหมือนกลับมาอยู่ในช่วงเวลาของตกหลุมรักอีกครั้งหนึ่ง เหมือนได้ย้อนวัยย้อนเวลาของการ เมย์จะพูดยังไงดีอะ คือ energy ที่เมย์ได้คือมันดีมาก คือเป็น energy ที่คุณจะรู้สึกว่าอิ่มมากๆ แล้วก็ฟู หัวใจคุณจะฟู แล้วก็พองโตมากๆ เอาไว้แค่นี้แล้วกัน ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ เพราะว่ามันดีนะคะ <laughs> ไพ่เสียมีใบเดียวเท่านั้นเองเนาะ โอเค ในเมื่อมันดีแล้วนะคะ ยังมีอะไรที่ต้องระวัง ไพ่อยากจะแนะนำอะไรไหมสำหรับชาวราศีเมษนะคะ Energy มันดูเวอร์มาก ถ้าได้ไม่ดูจากไพ่มันดูเวอร์มาก แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ Energy ที่เมย์ได้มันดีมากๆนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถ้าอยากจะแนะนำอะไรชาวราศีเมษคะ Exchanging Gifts นะคะ คุณอาจจะมีโอกาสได้ของขวัญนะ ทั้งคู่ Unfinished Symphony นะคะ คนเก่า The Fate จะเป็นช่วงเวลานะคะ ที่คุณจะได้ความรักนะคะ ที่คุณต้องการ ที่คุณคาดฝัน ที่คุณหวังไว้ เป็นช่วงเวลาที่คุณอะไรที่คุณเคยคิด คุณเคยหวังไว้ ที่คุณเคย เคยวาดภาพไว้อะค่ะ มันจะ มันจะประสบความสำเร็จ หรือว่ามันจะเป็นในสิ่งที่คุณคิด หรือมันจะเป็นแบบนั้นเลย เพราะว่าถ้าถามว่าเป็นช่วงเวลาที่ เป็นช่วงเวลาที่จักรวาลเขากำลังตอบแทนคุณ หรือว่าให้สิ่งที่คุณ เหมือนคุณเป็นคนที่เคย จะพูดว่ายังไง เหมือนคุณเชื่อมั่นในความรักตลอดเวลา เหมือนคุณเชื่อมั่นในจักรวาล เหมือนคุณเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีตลอดเวลาว่ามันจะต้องดี คุณจะต้องได้เจอความรักที่ดี คุณจะต้องได้เจอคนที่ดี แล้วเป็นช่วงเวลาที่จักรวาลน่ะกำลังตอบแทนสิ่งที่ดีให้กับคุณจริงๆนะ ใครก็แล้วแต่ถ้าเป็นคนเก่านะคะ ที่คุณเคยมี unfinished symphony ของเรา unfinished business อะไรก็แล้วแต่ คือคนที่ยังเคลียร์กันไม่ได้ หรือมีปัญหาเลิกกันไปแบบไม่เคลียร์ มันมีโอกาสที่คุณจะได้ อ่า ได้กลับมาแลกเปลี่ยนความในใจของกันและกัน มีโอกาสจะได้มีของขวัญอะไรให้กันและกันด้วย บางคนคุณอาจจะคุยกับคนที่มีวันเกิดในเดือนนี้นะคะ หรือว่ามีอะไร มี มีของขวัญพิเศษอะไรให้กันก็ได้ เท่าที่เมย์ดูคือ อะไรที่มันยังไม่เคลียร์ เคลียร์ซะนะคะ อะไรที่มันยังแก้ไขไม่ได้แก้ไขซะ พยายามเปิดใจคุยกัน นี่คือไพ่สิ่งที่ไพ่ที่แนะนำนะคะ พยายามเปิดใจคุยกัน พยายามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันและกัน จะทำให้ จะทำให้คุณได้ความรักที่คุณตัวเอง อ่ะเขาเรียกว่าจะทำให้คุณได้ความรักที่คุณต้องการนะคะไพ่ The Fates ขึ้นมาไม่บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้อะไรที่คุณต้องการจริงๆนะคะ สิ่งที่คุณเคยมโนไว้ สิ่งที่คุณเคยวาดภาพไว้อะคุณกำลังจะได้มาในช่วงนี้นะ เอาเป็นว่าเป็นช่วงที่ที่ดีมากๆในเรื่องของความรักแล้วกันนะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะสำหรับชาวราศีเมษ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ